ฉันมีความรู้สึกว่าเขาจะต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลย
แม่คะแม่
ฮะ
ไม่เอานะแม่คะวีนุจะไปอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันล่ะคะถ้าเขาอยู่แล้วก็เขาคงจะไปหาแม่ก่อนแล้วเขาจะไม่ไปหาแม่ได้ยังไงกัน
ฮะ
โกรี ฉันจะซ่อนตัวจากแม่กับโกรีได้ยังไงกันน่ะมีแค่องคเนศที่ช่วยฉันได้
ฉันจำเสียงของลูกฉันได้นะ และฉันก็รู้สึกว่าวินายักน่ะจะต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆเลยล่ะ
ใช่ค่ะ แม่พูดถูกแล้ว วีนุอยู่ที่นี่จริงๆ
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วไง สัญชาตญาณของคนเป็นแม่นะไม่เคยผิดหรอก บอกมาสิทธิ วินายักอยู่ตรงไหนฮะ อยู่ที่ไหน ฉันอยากเจอเขา ฉันไม่ได้เจอเขามาตั้งนานแล้วนะ พระเจ้ารู้ว่าเขาจะต้องอยู่ในสภาพไหน
เธอทำอะไรเนี่ยสิทธิ
แม่คะวีนุอยู่ในหัวใจของเรา ไม่ว่าวีนุจะอยู่ที่ไหน ไม่มีใครพรากเขาไปจากใจเราได้หรอกค่ะ คอยดูนะคะแม่ เขาจะต้องกลับมาอยู่กับเราในไม่ช้า
ถ้าโกรีเห็นผ้าพันแผลของฉันทุกอย่างจะต้องพังแน่
เธอพูดถูกนะสิทธิ ฉันน่ะมีชีวิตอยู่เพื่อเขาแค่คนเดียว เราจะช่วยเขาจากการเผชิญความยุ่งยากนี้ยังไงดี
วินไม่ได้เป็นคนยิงพ่อ คนที่ยิงคือป้ามันจลี
แม่คะ แม่สามารถช่วยให้วีนุพ้นข้อกล่าวหาได้นะคะแม่
สิทธิหมายความว่าอย่างไง เธอรู้ความจริงแล้วอย่างนั้นเหรอ อะไรนะ จริงเหรอ ยังไงล่ะสิทธิบอกฉันมา ลูกชายฉันน่ะจะสามารถพ้นข้อกล่าวหานี้ได้ยังไง เขาจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ได้ยังไง ฉันพร้อมจะทำอะไรก็ได้เพื่อช่วยลูกชายของฉัน
สิทธิเป็นอะไรไปอ่ะ เธอพยายามจะทำให้แม่สารภาพผิดอย่างนั้นเหรอ?
สิทธิบอกมาสิ
แม่คะ
ไม่สิทธิเธอจะต้องไม่พูดอะไรทั้งนั้น
หนูเชื่อว่าพระองค์จะต้องตอบรับคำขอของแม่ค่ะ แม่จะได้เห็นว่าวีนุจะได้อยู่กับพวกเราทุกคนในไม่ช้านี้ และหนูรู้ความจริงแล้วว่าวีนุไม่ได้ทำอะไรเลย เขาคือผู้บริสุทธิ์
เธอพูดถูก มีแค่องคเนศที่ช่วยเราได้ วินายักจะต้องได้มาอยู่กับพวกเราทุกๆคนเร็วๆนี้แหละ
เออใช่ค่ะ ไปเลยไหมคะแม่
คือฉันต้องไปแล้วล่ะอ๋อ ยกโทษให้ฉันด้วยนะฉันเข้าใจผิดที่คิดว่าวินายักอยู่ที่นี่เข้าใจผิดไปแล้ว
แม่คะ หนูเข้าใจค่ะ
งั้นฉันไปละอืม
วีนุ มาเร็ว เร็ว
องคเนศช่วยฉันไว้ได้
วีนุ ทำไมนายไม่ให้ฉันบอกความจริงกับแม่ไปล่ะ ว่าเธอเป็น
ไม่สิทธิ แม่เป็นแม่ฉัน แม่ทำทุกอย่างเพื่อฉันแต่ฉันเคยทำอะไรเพื่อแม่บ้างฮะ สิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับที่แม่ทำให้ฉัน ฉันน่ะทนเห็นแม่ติดคุกไม่ได้หรอกนะสิทธิ สัญญากับฉันสิทธิ ว่าเธอจะไม่บอกใครเด็ดขาดว่าแม่ฉันน่ะเป็นคนยิงสีวัม
แต่ว่าวีนุ
สัญญาสิ
วีนุ ทำไมนายต้องรับโทษแทนแม่ด้วย นายเคยคิดไหมว่าใครเป็นคนจับตัวจูฮีไป วีนุ นายคิดว่าสิวัมจะทำอะไรที่โหดร้ายกับลูกสาวของเขาเองเหรอ คนเป็นพ่อเคยพยายามฆ่าลูกสาวของเขาอย่างโหดเหี้ยมไหม ลองคิดดูสิ วีนุ
คำถามนี้ก็กวนใจฉันเหมือนกัน มีหลายคำถามที่คอยกวนใจฉันแต่ ฉันไม่อยากคิดอะไรทั้งนั้น เพราะทุกครั้งที่ฉันคิดถึงมันน่ะ ทุกคำตอบมันชี้มาที่คนคนหนึ่งนั่นก็คือแม่ของฉัน สิทธิสัญญากับฉันอย่างหนึ่งนะความลับนี้จะยังต้องเป็นความลับต่อไป เธอจะต้องไม่บอกใครว่าแม่ของฉันน่ะเป็นคนยิงสีวัม สิทธิเธอเป็นคนเดียว ที่อยากจะเข้าใจฉัน เธอคือความมั่นใจของฉัน ฉะนั้นความลับนี้เนี่ย จะต้องคงอยู่ระหว่างเราสองคน
แต่ว่าวีนุนายทำอะไรลงไปอะ
ลืมทั้งหมดซะและบอกมาทำไมหมอปฏิมาพาจูฮีไปอยู่ด้วย
ในตอนนี้ฉันจะบอกเขายังไงดี
เป็นอะไรไปสิทธิ
วีนุ จูฮีเป็นเหลนของหมอปฏิมา พวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน ยังไงจูฮีก็ต้องกลับบ้านไม่ช้าก็เร็ว ถ้าฉันพูดอะไรเกี่ยวกับแม่ตอนนี้เขาจะต้องไม่ฟังแน่ ฉันต้องคิดให้รอบคอบ ก่อนที่ฉันจะพูดอะไรกับวีนุออกไป วีนุ นายเหนื่อยมากแล้ว นายต้องพักผ่อนซะหน่อยมาไปห้องของนายแล้วก็พักผ่อนซะ
เออเออเออ
ผ้าพันแผลของนายล่ะ
มันตกที่ระเบียงตอนนี้ฉันห้อยตัวอยู่นะเออเออ
ฮะ
เออดีที่โกรีไม่เห็นมันน่ะไม่งั้นต้องเกิดปัญหาแน่
เอาละมากับฉันฉันจะทำแผลให้นายเอง
สิทธิฉัน
วีนุ เร็วเข้า หึมารีบกินอาหารก่อน แล้วก็ไปพักผ่อนซะไว้เราค่อยคุยกันดีไหม
ฉันอยากใช้เวลาที่เหลือในชีวิตของฉันกับเธอสิทธิ ฉันไม่อยากที่จะจากเธอไปเลยแม้แต่ สักวินาทีเดียว
ฉันรู้อยู่แล้ววีนุ ว่าทุกอย่างจะต้องเข้าที่เข้าทาง
และฉันศรัทธาในความเชื่อของเธอ ตราบใดที่ฉันมีสิทธิอยู่ข้างกายฉัน จะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอน <laughs>
<laughs>